ไม่ใช่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ชาแนลนะ
อ่ะเอาฝากกันฝากกันเดี๋ยวเสียก่อนให้กัน
ยังเหลือรองเท้า เออเหลือรองเท้า
เกือบเนคไทน่ะใส่นี่เนคไทน่ะ
จาก จากการโดนบูลลี่ตั้งแต่เช้านะคะ
ปากใกล้
รองเท้ารองเท้าบาทนี้
พัดเขาบ่มีอีก
เกมคันกับบ่มี
โอ้
ใส่ใส่กระดุมใส่กระดุมใส่ได้บ่กระดุม
ยเนาะ
มันมันใส่ยากได้กระดุม
นั่น
เอาอยู่บ่เสือกเอาอยู่บ่
นะ
คาเมลไว้ก่อน
เสือก
ไอ้
เออ
บ่นะเสือก
หนูหนูถือละหนู
เสือกฟางมาอยู่มัดเสือกฟางน่ะ
ไอ้เข็มขัด ไอ้สิบห้าล้านนะมายืมใส่กัน
ป้าเข็มขัดอีหยังมาสิบห้าล้าน
โอ้ยแม่ค้าเอ้ยได้อยู่บ่เสือกฟางมามัดไอ้สายส่งเพิ่นแน่นี่
โอเคนะ
กินอย่างนี้แน่มันถึงได้
โอเคนะ ไม่บูลลี่ชุดผมแล้วนะ
มึงนี่เกือบกับมึงนี่ไปเปลี่ยนไป
แห้งแรงน้อยไง
อีกอีกแหละ
เกือบไป เออไปเปลี่ยนไปเกือบเกือบ
อีกจะค้ามันก็ไปสิ
มายืมใส่จะ
เกือบ
ไปถอด
เข้าแน่
เกือบ
ไหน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 ดูรองเท้าดิเนาะโอ้โห
เออ นี่มาเบิ่งรองเท้าข่อยพี่คนละอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้ยจะจะสิเบิ้งตีนกันเลยไหมล่ะ
โอ้ย
พี่ พี่เกือบก็ใช่เกือบเตะ
แต่งตัวรออ่ะอันนี้คือแต่งตัวรอเดี๋ยวมอบดอกไม้ไง
ไปหาเสือกฟางมาให้ได้บาดนี้
อืมมาเป็นตัวแทนมอบดอกไม้
มาเป็นตัวแทนมอบดอกไม้ไง
ผมว่าแอดชิดน่าไปหาชุดหมอลำ
อืม เด็กไทยเด็กไทยไปหาเข็มขัด
ไปหาชุดหมอลำมาใส่ดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง
เขาจะมองตีนก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวค่อย
โอ้ยแม่แม่
ค่อยลิ
เดี๋ยวถ้ามองตีนก่อนนี่จะลืมทาจะลืม
แม่ค้าได้จะบอกเสือกฟางเสือก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีนนะ
ฟาง
ค่อยลิตนซาด
ต้องมองหน้าก่อนแล้วค่อยมองตีน
ค่อยลิตนซาดกระดุมขนาด
โกก็แอลคิดอย่างหล่อ
กระดุมจนบีแหม่พี่น้อง โอ้โห
อ่ะโอเคนะ
มาอ่าอ่า
ไม่บูลลี่ค่อยแล้วนะทั้งผัวทั้งเมียนะ
ให้อภัยเอาให้อภัย
ผ่านไป
สวัสดีคุณกุหลาบขอบคุณมากนะครับ
อืมโอเคเอาไป
คุณ
อ๋อเสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ติดรถอยู่ตลอดครับผมอ่ะไม่เป็นไรพี่
มึงนี่เกิบอะพี่น้องเอ้ย
โอเคนะ
มัน
ผมไม่บุรี
มันรองเท้านี่นะ
คือตอนเนี้ยคือเอ่อร้อนแล้ว
มันต้องคือข่อยนี่มันเรียบร้อยนะนี่พี่น้องเรียบร้อย
หัวหน้าหัวหน้ารองเท้านี่นะ มันมันสิพานดีบ่นี่
ร้อยของข่อยนะพี่
รถมารถมา
บ่ข่อยบ่ให้
เออ
มาแล้วครับผมเข็มขัดสิบห้าล้าน
เปลี่ยนแต่ข่อย เออเอามามามา
นี่เข็มขัดสิบห้าล้าน
สิมัดให้นี่มานี่
อะ
อันนี้นะคะ
เอออะเออโอเค ครับผม นะโอ้ครับผม นะ
ผมว่าเชือกฟางเส้นนั้นนะมาผูกรองเท้าห้อยคอดีกว่า
นะครับผม เข็มขัดสิบห้าล้านนะครับผม โอ้โหสุดยอดครับ
คือว่ากระดุมเสื้อมันใส่ไม่ได้นะคะคาเมลแล้วก็ยังใส่ไม่ได้นะคะ
หรือหรือเรือเราจะทำเป็นเน็กไทดิ
กระดุมเสื้อนะ
ไปขโมยใครเข้ามา
เอ๊ะเดี๋ยว เอาเอากล้องไปทางอื่นก่อน หายใจไม่ออกทำแมวท้องไม่นานแล้ว
กระดุมกระดุมกระดุมสิกระเด็นมาใส่ตาคอยบอก
ให้ให้
คอยให้ลิตอนกระดุมกางเกง
นะ บบุรีอย่างหนึ่งกับบุรีอย่างหนึ่งบุรีกระดุมเสืออากางเกงคอยอีกแล้ว
กระดุมกางเกงมันสิกระเด็นมาบอกมัน ติดติดติด มันมันชนบีพี่น้องกระดุมกระได
กางเกงขากางเกงขาสั่นบริพร
นี่นี่แต่งตัวเพื่อเป็นตัวแทนนะคะ มอบดอกไม้นะคะ มอบดอกไม้ให้กับทนายนะคะ
เออเห็นไหม ครับเมื่อนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ส่งขาสั่นไง
ถ้าเป็นตัวแทนมอบดอกไม้ลุงพลกล้ารับไหมเนี่ย
เนี่ย
อืมเขาแต่งตัวให้ไอให้ให้สุภาพเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่าเขาก็เลยมาให้ตรวจว่าเขาผ่านหรือยังนะอืม
ไม่ใช่
ผ่านแล้วผ่านสีธัญญา
ก็ดูดีแล้วดูดีแล้ว
ดูดีนะ พอพอใจหรือยัง
ผ่านสีธัญญามาแล้ว
ห้ามบูลลี่ผมนะ เออ
เออ ห้ามหัวเราะ ห้ามไอ นะ เดี๋ยวกระดุมจะกระเด็นใส่ท่านทนายนะ
พวกแหนมมานั่มันนี่แม่ พกเหรียญมานำบอก
กระดุมขาด เดี๋ยวมันสิกระเด็นใส่หนาทนายเด้อ
เดี๋ยว คือ
ไปหาเข็มขัดไหมมา
หาเข็มขัดมาใส่มา
แมน
เออเข็มขัดสิบห้าล้านของเบ้านู่นบนนี้
คุณวิรุธเนี่ยคิดถึง
ไปหาซื้อเกิบไป
เข็มขัดสิบห้าล้านของเบ้านู่นนะเนี่ย
ทำกันแล้วตอนนี้
ไปซื้อหาซื้อเกิบแถวโลกกระดาษอินโดจีนหรือว่าเข็มคงเข็มขัดมันเรียบร้อยเลยไหม
ผ้าใบอีก
กระดุม
เออ
เข็มขัดอีก
เอาไปไปนั่นยางกันยังดีไป
อืม
คนเรานะทั้งทั้งที่อายุเยอะแล้วเวลาอยู่รวมกันทำตัวเหมือนเด็กกันนะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวขอยจัดให้มีมีมีอยู่ มีอยู่ในรถอ่ะนะ ขอยบ่ขึ้นมาพวกเจ้าสิอัน
เจ้า เจ้าสิย่างมาจากรอบจากสีเรียบร้อยนี่เหรอเนี่ยสอนรอบที่สองที่สามแล้วได้นี่
ฮะ มันสิบ่ครบแปด
แล้วเราจะใส่มาเลย
ย่างเที่ยวมาสามรอบยังมาเรียบร้อย
มันสิบ่ครบแปดนาทีแต่ตอนนี้ข่อยครบแปดนาทีแล้ว เป็นไง
ยัง
โอเคครับ
ยัง
นี่คุณวิรุธก็บอกว่าแอดทิตเนี่ยรอสุดรอนี่
เออ เออ
เออ แล้วก็ผ่านเลย ผมบอกว่าผ่านไปเลยไปนู่นเลย
เดินผ่านไปไกลๆเลยไปบ่
ไปเลยอะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละครับผม
ค่ะ
ครบแล้ว อย่า อย่านะ
เนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ยสร้างสีสันพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวแทน เนี่ย
เออคลายเครียดพี่น้องเอ้ย
นี่คือ เอ่อตัวแทนของเรา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลังจากหลังจากที่พวกเจ้าเงียบๆมาโดดนะนะ
นี่
อืม
แน่ใจแล้วเหรอ
มันจะแป้ตึงเครียด
คุณพอลลี่
ค่ะ
หลายพี่น้องนะครับมีตลกเฮฮาบ้างพี่น้อง
แน่ใจแล้วเหรอให้คนอย่างนี้เป็นตัวแทน
ก็ ก็ดอกไม้
แล้วทำไมพี่แดงพูดอย่างนี้อะ
อ่า
ไม่ ผมเห็นนี่เข็มขัด
คือคือคือคิดว่าจะถึงบ้านไหมวันเนี้ย
ไม่รู้ไม่ผมเห็นเข็มขัดหรอก
คิดว่าจะได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพไหมแบบนี้ใช่ไหม
เออ ระวังยางรั่วนะครับผม
ดูดูเข็มขัด
ระวังยางรั่วนะพี่นะ
ครับ ดูเข็มขัดแกดิ
โอเคครับผม สวัสดีครับผม
ยางรั่วไม่ต้องซื้อ
คอยเป็นห่วงแต่กระดุมกางเกงคอยยามมันกระเด็นใส่หนาทนายนะแม่
คอยขาแมวทองแล้ว
มันบีอยู่
ฮะโอเค
ไป
เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง
สปานหัวหน้าชิด
มัน มันบี
หัวหน้าชิดสปานนี่ก็ไปแก้เอาเรือที่ส่งนายรถไป
เอาเหลือแต่ส่งได้ป่ะ
เออ
เออ
กระเทินหลายกะ
ยางมาจากรอบจะสิเรียบร้อยที่สุดเนาะคอยถามดิยางมาจากรอบจะสิเอาเรียบร้อยที่ทุกส่วนน่ะ อันนี้เทือที่สาม
มันเหลืออย่างเดียวมันคือบ่มีเด็กไทย
เทือที่สาม เนคไทเข็มขัดรองเท้า
มันบ่มีเด็กไทย โอ้นี่บ่อันนี้เข็มขัดที่มหาล้านของเบ้านุ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
สิบห้าล้าน
ทุกท่านนะครับ พี่น้องเอ้ยพูนเข็มขัดเพิ่นก็เสือกฟางบุญพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกห้ำตลอดใส่แว่นแว่นตาเบิดมือคือเมิดมือพี่น้องเอ้ย
มือนี่คือมัดมือยังมา เฮ้ยเฮ้ยคืออยู่มันเป็นยังไงมือนี่คือคือมัดมือเนี่ย
มือคือมันมือ
เออ
ลองถอดแว่นกันนะ
ฝนก็บ่ตกเด้
ถอดแว่นตาดำเดี๋ยวฟ้าแจ้งจางป้างพี่น้อง
ลืมถอดแว่นอ่ะ
อืม
เออ
เออ
แม่นบ่ครึมฟ้าครึมฝนเบิดมือพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย แล้วมาตัวข่อยเบิดมือข่อยแล่นๆหลบอยู่ในรถเบิดมือข่อยย่านฝนตก
เล่นลูบเข้าลูบออกแต่ในรถนะอย่าว่าแต่ฝนตกพี่น้อง
เออกูนึกว่าฝนจะตก
เออ
หลบฝนทั้งวัน
อืม
ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้ว ไปแล้ว
มีฝนไม่ตกมันมา
มารอบที่สามเลยดิ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
สิไปใส่หยังพี่น้องเอ้ยสิลูกเขารถพี่สังเนาะบานนี้
อืม เดี๋ยวถามเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเขาจะใส่หยังมา
ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเพิ่นสิใส่หยังมามัน
โอ
เออสิ้ใส่แต่กางเกงในมาบ่บาดนี้
ย อ้าวใครวิ่ง ใครวิ่งอะไรกัน ผมไม่ได้นะผมใคร้วิ่งผมเปิด
โอ น้องพี่น้องเอ้ย
เออ
มีแต่ผีบ้าทั้งหมด
อ่ะ
เออ ผมผมไปก่อนนะเออ ผมไปก่อนเลยนะบอกให้เอาไว้
FC ทุกท่าน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปทางไหนบาทนี่ ไปแล้วพี่น้องพวก
เอาเข็มขัดสิบห้าล้านไปไปคืนเขา
โอ้ยวิ่งก่อนเนี่ยอะไร
จักไปญาติเอาเสื้อฟางไปมาพี่น้องเอ้ย
เข็มขัดสิบห้าล้าน
บอก
ถ้าไม่เป็นโรคที่ตกใจคงไม่ไม่อยู่ได้ทุกวันนี้หรอก
โอ้โหเข็มขัดกระโพดโพดพี่น้อง เออแดงองต้องอยู่นะครับ
ใจไม่ได้วิ่งอย่างเดียว
อืม
ตาขาวดีกว่ากระดูกขาว
ฮะ
โอ้ใช่ ตาขาวดีกว่ากระดูกขาว
เออ
มีเปิดนั่นล่ะ
หาไหวผู้นั้นผู้นี้ปันโสโสดิเพิ่นใส่สูตรเข้าแล้วนั่นน่ะ
เออ ไปนบผู้นั่นผู้นี่อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม อืมยามเพิ่นใส่สูตรนะเพิ่นไปหาไหวผู้นั้นผู้นี้ยามเพิ่นบ่ใส่สูตรนะโอ้ยเว้าหองคือหยังนี่เด้อจะแอซิดนั่นพูนไปหาไหวผู้นั้นผู้นี้อยู่ปานโสโส
เออ ที่ไปเฮ็ดหยังมาเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ใช่
พูดพูดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เบ็ดเหลือยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ไปไปแปลงร่างไปแปลงร่าง
ถอดเสื้อแขนยาวออกเลยพี่น้องบาดนี้ ไปเลยลูกเข้าลูกออกอยู่ในรถเต็มเบิดมือพี่น้องเอ้ยนะครับ ไปแล้วพูดคุณพี่น้องเอ้ยดอกไม้ก็ยามมันเยียสตาร์ทรถไปเปิดแอร์ไว้อีกพี่น้อง
เคลียร์พื้นที่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาแล้วบ่
อ่ะฮะ
มาแล้วออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเคลียร์พื้นที่พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เออมาดูกันพี่น้องนะครับ
รู้สึกว่าจะลงมากันแล้วหรือเปล่า
เกาะรั้วพี่น้อง โอ้ยยัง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 ดูพี่น้องเอ้ย
ยังไม่เห็นนะ โอ้ลงมาแล้วนะไง
โอ้ยมาแล้วบอก
อืมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ
โอ้ลงมาแล้วพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ